สบายดี สบายดี FC บ่าวแพงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ สบายดีพี่น้อง เลี้ยงงัวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ สบายดียามเที่ยงๆ ปล่อยงัวเลี้ยงแล้วพี่น้อง หลังจากกินข้าวกินน้ำ เฮ็ดเวียกในบ้านแล้วเนาะ กวาดบ้านถูบ้าน นึ่งข้าว นึ่งน้ำแล้วเฮ็ดกิน กินข้าวแล้วก็มาปล่อยงัวเลี้ยงคือเก่า หน้าที่เก่า หน้าที่เดิมพี่น้องเอ้ย บ่ได้ค่อยไปไส เลี้ยงอยู่นี่แหละ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่ได้ไปหาทีมงานแหละ ป้าเมาสาวแพง <laughs> บ่ค่อยได้ไปนำกันแหละพี่น้องช่วงนี้ ห่างๆ กันไปหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจักมื้อถ้ามีพาข้าวสามัคคี หรือว่ามีแนวสามัคคีให้ไปเฮ็ดกะสิได้ไปนำกันเนาะพี่น้อง ช่วงนี้กะบ่ได้มีหยังเฮ็ดกะไปแวะกันบางครั้งบางคราวพี่น้อง บ่าวแพงก็เลี้ยงงัวคือเก่า นี่พี่น้อง ปล่อยงัวกินหญ้า เดี๋ยวก็สิไล่ออกจากเดิ่นเนาะพี่น้อง แดดพี่น้อง มื้อนี้แดด แดดแฮง ก็จังกินเครือไส้ตัน มันหิวเนาะพี่น้องเนาะ งัวก็ได้ จ้องกินต้นไม้ บรรยากาศตามทุ่งนาพี่น้อง นี่เป็นทุ่งของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ต้นจิก โอ้ย บ่าวแพงสิได้หาขี้ซีแล้วพี่น้องเอ้ย หาขี้ซีแล้วบ่มีเงินใช้ ปืนต้นขี้ซีคือตั้งแต่เด็กน้อยเลยแหละพี่น้อง เอามาขายเนาะ เพราะว่าขี้ซีโลแพง สิเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้อง ขี้ซีนี่ นี่ก็เอาผ้ามาถากเอาเนาะ ถากเอา ถากเอา โลแพงเลยพี่น้องเอ้ย โลละ 20 บาทพู้นแหละพี่น้องเนาะ 20 บาทเงินไทยก็ได้ ประมาณนั้น เดี๋ยวว่างๆ บ่าวแพงจั่งสิผูกงัวไว้ จั่งสิไปหาขึ้น พวนหาวพี่น้อง หาว โอ้ย แข็งแรงเลยพอ เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง อุ้ย แดด แดดแฮง นั่งอยู่ฮ่มจิกพี่น้อง โอ้ งัวน้อยบ่าวแพงก็ช่างมาหาวคักแท้ยังวะ โอ้ โอ้ย <laughs> โอ้ย สงสัยถืกแดดเลยหาวพี่น้อง โอ้ แล่นลงไป โอ้ ออกกำลังกายพี่น้อง เอากล้ามเนื้อ โอ้ แม่งก็เลี้ยงไปตามข้างถนนนี่แหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แจ่มใส ฝนบ่ตก แจ่มใสแต่เต็มไปด้วยแดดแล้วพี่น้องเนาะ หาวพี่น้อง หาว งัวน้อยบ่าวแพงหาว โอ้ บูหัวออกมาพี่น้อง บ่ได้ไปออกทางประตูจักดี <laughs> บูออกโลด ยอมพี่น้องเอ้ย งัวบ่าวแพงนี่ สุดยอด หาว จักแล่นไปไสอีกแล้วพี่น้อง โอ้ โอ้ หาวอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ แล่นบ่หยุด แล่นบ่หย่อนเลยพี่น้อง โอ้ แล่นลงไป โอ้ หาวเหลือเกิน แข็งแฮงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนั้นยังอ่อนอยู่ <laughs> มีแต่นอนกับนอน เริ่มได้มาสองสามมื้อสี่มื้อแล้วกะเริ่มแข็งแรงแล้ว นี่อยู่อยู่พี่น้อง งัวอยู่อยู่เนาะ ถ้าบ่อยู่นี่ย่างหลวดหั้นหลวดนี่เมื่อยนำพี่น้องเอ้ย บ่าวแพงก็ได้ มื้อนี้งัวอยู่ เมื่อยแล้วบ่เนาะ แล่นหลาย คือสิเมื่อยแล้วแหละพี่น้อง สองโตน้อยๆ จักไปไสพี่น้อง จักว่าไปลอยกินข้าวอีกบ่จัก กินแต่ข้าวพี่น้อง งัวสองโตนะ ไปเลยพี่น้อง กินหญ้า อยู่แบบนี้ก็ดีคือกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เป็นตาเลี้ยงอยู่ <laughs> ย่างไปย่างมาแล้ว โอ้ย บ่าวแพงเมื่อยย่างนำพี่น้อง มีเปมาผูกนอนเด้เนาะพี่น้อง เริ่มย่างอีกแล้ว เกี่ยวข้าวนี่แหละพี่น้องเอ้ย สิยาก บ่าวแพง จักสิเบิ่งงัว จักสิเกี่ยวข้าว โอ้ย จักสิขนข้าวขึ้นลานเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดไปเลยความเมื่อยนี่ แค่คิดไว้ก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย สองโตยังบ่มาอยู่ จักอยู่ไสพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแพงสิไปนำหาอยู่ ย้านไปลอยกินข้าว เอาพี่น้อง มาฮอดในเวลาก็สมมาพาควรแล้วเด้อ ทางบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะ ก่อนอื่นก็อย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งหน่ายกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงเนาะ และที่สำคัญฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแพง เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมเด้อ กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆ ไปของบ่าวแพงเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องบัดนี้